คุณนายครับ ผมขอเวลาอีกไม่นานนะครับ
ถ้าวันนี้แกไม่คืนเงินให้เจ้านายฉันนะ บริษัทแกโดนยึดแน่
พี่หลง พี่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ บริษัทเราขาดทุนยับมากเลยนะ ไหนจะเจ้าหนี้มาทวงเงินอีกอ่ะ หนูไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยพี่จัดการเอง
หลง แกเป็นอะไร โทรไปก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่ตอบ
โห นี่พวกพี่ไม่ได้เรียนมารยาทกันมาหรือไง ถึงไม่รู้จักเคาะประตูอ่ะ
เออโมพวกพี่แค่
ทำไม จะมาขอเงินกันอีกแล้วใช่ไหม
นี่โม
นั้นพอแล้ว พวกพี่มีธุระกับหลงไง ก็เลยรีบเข้ามากัน
พอได้แล้ว มีธุระอะไรก็รีบพูดมา ไม่ต้องอ้อมค้อม ผมรีบอยู่
หลง นี่มันครึ่งปีแล้วนะ ที่แกไม่ได้กลับบ้าน รู้ไหมว่าแม่คิดถึง
หืม คิดถึงพี่หลง หรือว่าคิดถึงเงินพี่หลงกันแน่
โม แกพูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง
นี่เราก็ส่งเงินให้แม่ทุกเดือนนะ มีแต่สองเดือนเนี่ยที่ยังไม่ได้ส่ง ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเงินที่ฉันกับพี่หลงส่งให้แม่อะเคยถึงมือแม่บ้างไหม หรือว่าเข้ากระเป๋าพี่หมดแล้วอะ
หุบปากไปเลยนะ แกพูดอย่างนี้มันเกินไปแล้วนะโม
พี่เมย์ทำไมพูดกับโมแบบนี้ โมเขาเป็นน้องสะใภ้พี่นะ
ฉันจะบอกอะไรให้แกสองคนรู้ไว้นะ ถึงพวกเราสองคนจะจน แต่ก็ไม่เคยเอาเงินแม่กันเลยสักบาท
ใครจะไปรู้
นี่
เมียแกพูดจาระวังปากไว้บ้างนะ
เชิญครับคุณนาย
คนเยอะแยะอย่างเงี้ย ฉันเข้ามาขัดจังหวะหรือเปล่า
อ้าวคุณนาย คุณนายสวัสดีครับ คุณนายมาทำไมไม่โทรบอกผมก่อน ผมจะได้ไปรับ
รับมันเหรอ กูกลัวมึงหนีต่างหาก
คุณนายคะ หนูกับพี่หลงจะหนีได้ยังไงล่ะคะ
อ้าวแล้วสองคนนี้ใครวะ
อ๋อ สองคนนี้เหรอ ก็ยากจนๆของพี่หลงเขาไง
กูว่าดูจากสภาพแล้ว คงมาจากบ้านนอกสินะ
นี่พวกแก
พอได้แล้ว อย่านอกเรื่อง เอาเงินมาคืนฉันไว
คุณนายครับ ผมขอเวลาอีกไม่นานนะครับ
ถ้าวันนี้แกไม่คืนเงินให้เจ้านายฉันนะ บริษัทแกโดนยึดแน่
คุณนายคะ
หุบปากใครให้แกพูด
นี่พวกแกปล่อยน้องฉันเดี๋ยวนี้นะ
ๆเด็กบ้านนอก แกพูดอะไรวะ ฮะ ฉันไม่ได้ยินเลยว่ะ
ฉันบอกให้แกปล่อยน้องฉันเดี๋ยวนี้ไง
ๆหลง ญาติจนๆของแกอวดเก่งดีนี่
พี่เมย์หยุดพูดได้แล้ว
หลง แกติดหนี้พวกนี้เท่าไหร่ บอกพี่มาสิ
ทำไม แกอยากใช้หนี้แทนพวกมันเหรอ
พี่จะมีปัญญาช่วยพวกเราเหรอ บ้านพี่ก็
โมหุบปากเดี๋ยวนี้นะ
หลง พี่ถามแกว่าแกติดหนี้พวกนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่งั้นเหรอ ห้าล้าน
ในบัตรนี้มีเงินอยู่สามล้านห้า ส่วนอีกใบมีอยู่หนึ่งล้าน รหัสบัตรอยู่หลังบัตร ส่วนอีกห้าแสน เดี๋ยวสองวันฉันจะโอนไปให้
ในบัตรนี้มีเงินแน่นะ
เชื่อใจฉันได้ ในบัตรนี้มีเงินแน่นอน
เพราะว่าเงินในบัตรเนี้ยมันมาจากการขายที่ดินของพ่อแม่พวกฉันเอง
นี่ก็ได้ ฉันจะลองเชื่อใจพวกเธอสักครั้ง ไป พวกเรากลับ
ทำไมแม่ลำเอียงแบบนี้อ่ะ เงินตั้งสี่ล้านห้าฉันกับพี่หลงอ่ะไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
แม่ลำเอียงงั้นเหรอ แกรู้ไหมว่าแม่ขายบ้านอะมาช่วยพวกแกสองคนไง
พี่เมย์ พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง
หมายความว่าไงงั้นเหรอ เพราะว่าแม่รู้ไงว่าบริษัทของพวกแกมันกำลังแย่ แม่เลยขายบ้านที่เคยอยู่มาตั้งแต่เกิดอ่ะ เพื่อมาช่วยพวกแกสองคนนี่ไง
แกรู้ไหมว่าแม่มาอ้อนวอนแทบจะกราบเท้าพวกฉัน ให้ฉันขายฟาร์มหมูเพื่อเอาเงินมาช่วยพวกแก และแม่ยังบอกอีกว่า ถึงแม้ว่าฉันจะไม่นับแกเป็นน้อง แต่แม่ไม่นับว่าแกเป็นลูกไม่ได้
พี่เมย์พี่นัน
หลง ตอนนี้แม่ก็อายุหกสิบกว่าแล้วนะ ไม่รู้จะอยู่กับเราได้อีกนานแค่ไหน หลงจำไว้นะ พ่อแม่คือรากของชีวิต ถ้าไม่คิดจะบำรุงราก ชีวิตก็ยากที่จะเจริญนะ
เงินทองไม่ตายจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่หลงแกมีแม่อยู่แค่คนเดียวนะ หาเวลาไปเยี่ยมแม่บ้าง แม่ก็คิดถึงแกมากนะรู้ไหม